และนี่คือเทคนิคแนวทางการขึ้น rank Immortal 100 ดาว โดยจะมีอะไรกันบ้างติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยในซีที่แล้วเนี่ยผมเล่น ROV ขึ้น rank Immortal ไปทั้งหมด 3 ID ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันและแชร์เทคนิคที่ผมใช้ในการขึ้น Immortal 100 ดาว ถ้าหากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับ โดยที่ที่หนึ่งนั่นคือการเลือกแบนฮีโร่ meta นะครับ โดยการเลือกแบนฮีโร่ meta เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะนั้นจะทำให้เราเนี่ยทั้งเล่นง่ายและมีโอกาสชนะสูงขึ้น โดยถ้าหลายคนสงสัยว่าฮีโร่ meta คืออะไรฮีโร่ meta เนี่ยก็คือฮีโร่ที่ช่วงนั้นเนี่ยคนเล่นเยอะ win rate สูง เล่นและมีโอกาสชนะสูงมากๆ โดยการที่จะรู้ว่าฮีโร่ตัวไหนเป็นฮีโร่ meta เนี่ยก็ให้ไปดูที่ผู้เล่น rank สูงนะครับว่าช่วงนั้นเขาเล่นตัวอะไรกัน หรือไม่แค่ทุกคนเนี่ยไปดูช่องที่เขาเล่นเก่งแล้วก็ทำ tier list ฮีโร่นะครับอันนั้นเนี่ยจะเป็นฮีโร่ meta หยิบมาเล่นตามเนี่ยโอกาสได้ดาวเนี่ยจะสูงขึ้นมากๆ ซึ่งผมเนี่ยก็แนะนำนะครับว่าถ้าไม่เล่นเนี่ยก็แบนทิ้ง ถ้าหลุดแบนเนี่ยก็ควรจะเล่นสำหรับฮีโร่ meta 2คือความมั่นใจในการเล่นของตัวเองนะครับซึ่งความมั่นใจในการเล่นของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆต่อการเล่นเกม ROV จังหวะไหนที่เราคิดว่าเล่นได้เนี่ยก็เล่นไปเลยนะครับให้เพื่อนรอตามเอา ถ้ามัวจะรอถามเพื่อนว่าจะเล่นไหมบางจังหวะเนี่ยมันเสี้ยววิจริงๆนะครับรอเพื่อนตอบเนี่ยไม่ทันเพราะเนื่องจากแต่ละคนเนี่ยภาพในหัวเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับบางจังหวะเนี่ยเรามองว่าเล่นได้แต่เพื่อนกลับมองว่าเล่นไม่ได้ บางจังหวะเพื่อนมองว่าเล่นได้แต่เราเนี่ยกลับมองว่าเล่นไม่ได้ ดังนั้นภาพในหัวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับจังหวะไหนเรามองว่าทำได้ทำไปเลยนะครับเชื่อใน play ของตัวเองอีโก้นิดๆอย่าฟอทีมเยอะไม่งั้นจะเป็นเราที่เล่นลำบาก 2. การมี main ฮีโร่ซึ่งการมี main ฮีโร่คือการที่เราเนี่ยเลือกเล่นฮีโร่ตัวใดตัวหนึ่งฝึกฝนจนชำนาญเข้าถึง mechanic ของตัวละครจริงๆ และรู้ว่าต้องเล่นยังไงถึงจะรีดประสิทธิภาพของตัวละครมาได้อย่างสูงสุด ซึ่งมันก็เชื่อมต่อข้อที่ 2 ที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือความมั่นใจในการเล่น ถ้าหากมีฮีโร่ main หรือว่าฮีโร่ที่เรามั่นใจมากๆเนี่ยเวลาที่เราได้หยิบฮีโร่ตัวนั้นมาเล่นเนี่ยเราก็จะมั่นใจในการเล่นของตัวเองมากๆ ก็ทำให้เราเนี่ยเล่นออกมาได้ดี ซึ่งผมเนี่ยแนะนำนะครับว่าให้มีฮีโร่ main สัก 2 ตัวนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเลือกหาฮีโร่ตัวเองชื่นชอบแล้วไปฝึกเล่นกันได้เลย ส่วนใครที่จะฝึก rank เนี่ยมาดูช่องผมนะครับ stream ทุกวันนะจ๊ะตอนนี้เนี่ยก็ stream อยู่สี่ก็คือการมี pool ฮีโร่ที่เยอะนะครับซึ่งการมี pool ฮีโร่ที่เยอะเนี่ยนั่นคือการที่เราเนี่ยเล่นฮีโร่ได้หลายตัวหลายตำแหน่ง ซึ่งข้อดีของการที่เราเล่นฮีโร่ได้หลายตัวเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีความหลากหลายในการเล่น สามารถเลือกฮีโร่ที่มีประโยชน์ต่อทีมมาใช้ได้แม้จะไม่ใช่ฮีโร่ main ของเราก็ตาม ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยยังช่วยปิดปัญหาการที่เราเนี่ยถูกแย่งฮีโร่ main ของตัวเอง ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นเกมได้ง่ายขึ้น เพราะเนื่องจากยิ่งเราเล่นฮีโร่ได้เป็นหลายตัวเนี่ยเราก็จะรู้นะครับว่าฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยมันมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้างฮีโร่ตัวไหนแพ้ทางชนะทางกันถ้าเราเล่นฮีโร่ได้เยอะเนี่ยเราก็จะเก็บ rank ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับสาระดีๆมีอีกเพียบ